อุสมาน เดมเบเล่ทำไมถึงเป็นตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาจะมีผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งหลายราย ไม่ว่าจะเป็นลามีน ยามาลและลาฟินยาจากบาร์เซโลนา โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล คีเลียน เอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริด รวมถึงนักเตะหลายคนจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเจ้าของแชมป์ ยู ซี แอล หนล่าสุด แต่รายชื่อทั้งหมดที่ว่ามานี้ซูเปอร์คอมออฟต้ากลับมองว่าอุสมาน เดมเบเล่คือตัวเต็งที่จะคว้าบัลลงดอร์ในครั้งนี้มากที่สุด โดยเดมเบเล่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เปแอสเชประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยพาทีมคว้าแชมป์ลีกและบอลถ้วยในประเทศ รวมถึงการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับปารีสด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูฟ่าซูเปอร์คัพสมัยแรกของสโมสรได้สำเร็จ สถิติส่วนตัวของเดมเบเล่ก็ถือว่าทำได้อย่างสุดยอด ด้วยการซัลโวไป สามสิบสาม ประตู และ สิบสาม แอสซิสต์รวมทุกรายการ โดยใน สามสิบสาม ประตูที่เขาทำได้มีประตูจากจุดโทษเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งใน ห้า ลีกยุโรปมีแค่คีเลียน เอ็มบัปเป้และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ที่สามารถทำประตูได้มากกว่าเดมเบเล่โดยไม่นับประตูจากจุดโทษ และเมื่อเจาะลึกลงไปอีก เดมเบเล่ใช้เวลามากถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนาทีที่ลงเล่นให้กับปารีสรวมทุกรายการ ในการรับบทบาทศูนย์หน้าที่เจ้าตัวไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ แต่กลับสามารถสร้าง Impact ได้ดีกว่าศูนย์หน้าคนอื่นๆ โดยเจ้าตัวเป็นผู้นำด้านการมีส่วนร่วมในเกมรุก ประกอบไปด้วยการยิงประตู การสร้างสรรค์โอกาส และการมีส่วนร่วมในการสร้างโอกาสก่อนการยิง โดยรวมอยู่ที่ เก้าจุดหก ครั้งต่อเกม เก้าสิบ นาที ที่เขาลงเล่นในลีกเอิงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้นเดมเบเล่ยังมีส่วนร่วมกับเกมรุกสูงถึง สิบจุดสี่ ครั้งต่อเกม มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งบนรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วย